สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คืนนี้นะครับ คืนวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 นะครับ ขอปวงชนชาวไทยทุกคนนะครับ จงจดจำคืนนี้ไว้ให้ดีครับ เป็นการรบที่หนักหน่วงที่สุดนะครับ ที่ผมได้เคยรับทราบข่าวและติดตามนะครับ ตลอดแนวชายแดนกัมพูชาครับ โดยเฉพาะบริเวณตะเข็บชายแดนจังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์นะครับ บริเวณปราสาทตาควายนะครับ มีการรบที่หนักหน่วงมากนะครับ จนถึงเวลา 24 นาฬิกา ซึ่งเป็นกำหนดการหยุดยิงนะครับ ที่เราได้ไปประชุมเจรจากับกัมพูชาที่ประเทศมาเลเซียเมื่อตอนกลางวันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการหยุดยิงนะครับ ตลอดแนวชายแดน แต่ก็ยังมีเรื่องของโดรนนะครับที่ไม่ทราบสัญชาตินะบินเข้ามาในบริเวณชายแดนแถบจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็บุรีรัมย์นะครับ ก็ยังต้องให้ประชาชนเราต้องระมัดระวังอีกนะครับ ก็มีการลุกล้ำพื้นที่นะครับ มีการยิงเข้ามาเปิดพื้นที่ใหม่ในบริเวณจังหวัดตราดนะครับ ซึ่งนาวิกโยธินไทยเราก็ได้นะครับทำการออกผลักดันนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็คงทราบข่าวคราวนะครับ ว่าปราสาทตาควายของเราเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะทางทหารเองมีทหารองครักษ์นะครับของกัมพูชาบุกขึ้นมานะครับ เรือนหมื่นนะฮะหลายพันคนนะครับทำให้ F-16 เรานะครับจากกองบินที่นครราชสีมาเนี่ยขึ้นบินนะครับ มาสนับสนุนการรบหลายลำนะครับท้องฟ้าจังหวัดสุรินทร์นะครับ เต็มไปด้วยแสงไฟและนะครับ เสียงกระสุนนะครับปืนไม่ว่าจะเป็นปืนเล็กปืนใหญ่นะครับ รบกันดุเดือดมากนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนเนี่ยไม่หลับไม่นอนหรอกครับ ใจระทึกกันทุกคนนะครับ ก็ขอส่งกำลังใจขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องของทหารหาญทุกท่านวีรชนคนกล้าของเรานะครับ ที่ได้สละชีพนะครับ ไปจำนวนหนึ่งนะ ยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการในทางกองทัพของเรา คิดว่าพรุ่งนี้นะครับ คงจะมีรายงานผู้สูญเสียแล้วก็บาดเจ็บนะครับของทางฝ่ายไทย ซึ่งนะครับก็ต้องรอติดตามข่าวนะครับ ให้กำลังใจ และแน่นอนครับตอนนี้ยังไม่ปลอดภัยนะครับ ในการที่จะกลับไปยังบ้านเรือนในหลายจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีก็ต่างออกประกาศนะครับว่ายังเป็นช่วงนะครับประกาศนะครับเกี่ยวกับความไม่สงบทางด้านสงครามอยู่นะครับท่านที่อยู่ในศูนย์อพยพนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยว่าอย่าพึ่งนะครับ รีบกลับบ้านนะครับ รอดูเหตุการณ์ให้มันเป็นปกติในวันพรุ่งนี้เสียก่อนนะครับ ก็รอประกาศทางการครับ รอประกาศทางการดูข่าวจากทางกองทัพบกและรัฐบาลของเราว่าจะ มีการสรุปอย่างไรนะครับ วันพรุ่งนี้ตอนเช้าเวลา 7 นาฬิกา ตามข้อตกลงคือนะครับแม่ทัพของเราและแม่ทัพของกัมพูชา จะนะครับมาพบกันเพื่อจะพูดคุยตกลง นะครับ เกี่ยวกับปัญหาทางด้านชายแดน ความจริงแล้วนะครับ ตอนนี้เรายึดคืนมาได้เกือบทั้งหมดนะครับ แต่ยังไม่ได้ยืนยันบริเวณปราสาทต่างๆนะครับ ในชายแดนของสุรินทร์ แต่แนวชายแดนของจังหวัดศรีสะเกษอุบลเนี่ย เรายึดคืนมา ได้เกือบทั้งหมดครับที่กัมพูชาลุกล้ำเข้ามานะครับ ก็ขอ ส่งกำลังใจให้กับ ทหารหาญทุกท่านนะที่ตามแนวชายแดน แล้วก็ขอให้ พี่น้องของเราครับที่ประสบภัยนะครับ ตามศูนย์อพยพต่างๆนะครับ ขอให้มี สุขภาพที่ดีนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ปลอดภัยตอนนี้พี่น้องคนไทยเราดูแลกันอย่างดีครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราเห็นแล้วเราชื่นใจครับสำหรับ ประชาชนของเรานะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่ผมเห็นมานานแล้วว่าน้ำใจคนไทยนะครับ ไม่เคยแห้งเหือด นะครับยามมีภัยเราสามัคคีกันครับ เรารักกันทั้งประเทศ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่น่าภูมิใจ แล้วก็ทหารหาญของเรานะครับ ยอมแลกชีวิตนะครับ เมื่อคืนนี้ผมโอ้โหครับ คืนนี้ผมนั่งฟังข่าวคราวแล้วผมขนลุกไปด้วยครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย ผมต้องกราบหัวใจวีรชนไทยนะครับ ที่เป็นทหารไทยเนี่ย นะครับ สู้จนหยดสุดท้าย สู้จนสุดฤทธิ์นะครับ ไม่ยอมให้อริราชศัตรูเนี่ย นะครับก้าวล้ำเข้ามาในอธิปไตยของเรานะครับ ไม่ได้ครับทหารไทยยอมไม่ได้ นี่คือพลังของความเป็นไทย สิ่งที่เรานะครับเป็นพี่เป็นน้องอยู่ร่วมชาติกันมา ไม่มีใครรู้จักเราดีเท่าเราหรอกครับ ถึงแม้ว่านะครับ การข่าวนะโปรปากันดาอะไรของ การโฆษณาชวนเชื่อ ของประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยจะตีแผ่ไปทั่วโลกขนาดไหน แต่สิ่งนั้นนะ 80-90% นะครับ ทางกองทัพได้ยืนยันมาแล้วมันเป็นข่าวปลอมนะครับ เป็นการสร้างสถานการณ์ นะครับ ก็ร่วมกัน ติดแฮชแท็กนะครับ ตามที่กองทัพประกาศออกมานะครับ ได้หลายแฮชแท็ก ในการที่ประกาศให้ชาวโลกเขารู้นะครับ เราต้องประชาสัมพันธ์ตอบโต้ช่วยกันด้วยนะครับ ทุกคนมี Facebook อยู่ในมือนะครับ ใช้เป็นประโยชน์ นะครับได้หลายคนนะครับ ใช้ไลน์ใช้ Facebook ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับ ปกป้องบ้านเมืองของเราด้วยนะครับ คืนนี้เป็นคืนที่ผมบอกไปเลยครับว่าเราคนไทยจะต้องจดจำไว้นะครับ ชั่วชีวิตบอกลูกบอกหลานไปเลยครับ การรบที่ดุเดือดคืนนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่น้อยหน้าหรือ นะครับ อาจจะดุเดือดและนะครับ รุนแรงกว่าสมรภูมิร่มเกล้าด้วยซ้ำไปครับ เพราะตลอดแนวชายแดนรบกันตลอดแนวครับ และรบกันหนักหน่วงมาก เครื่องบิน F-16 นะขึ้นนะครับ หลายเที่ยวไม่ได้ยอมหยุดเลยนะครับ ดึกดื่นเที่ยงคืนจนถึง เกือบจะ 24 นาฬิกานะครับ ประมาณ 23 นาฬิกา 20 นาทีเนี่ย ยังนะครับมาช่วย สนับสนุนการรบของทหารราบบริเวณปราสาทตาควายอยู่ไม่ยอมหยุดครับ นี่คือสิ่งที่เราเห็นนะครับ การรบของทหารไทยที่กล้าหาญนะครับ กล้าหาญแล้วก็น่าชื่นชมน่ายกย่องนะครับ วีรชนของเราทุกคนนะครับ ที่ทำการรบเมื่อคืนนี้ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่ได้รับบาดเจ็บจงนะครับ มีอาการปลอดภัยนะครับ แล้วก็ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับ สำหรับครอบครัวนะครับของ ทหารหาญผู้สูญเสีย ซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบจำนวนนะครับ แต่ของเราเนี่ยคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งนะที่จะอาจจะมีสูญเสียบ้าง แต่อย่างไรก็ตามครับก็ภาวนาอย่าให้มีการสูญเสียมาก หรือไม่มีการสูญเสียเลยยิ่งดี นะครับ แต่ทางกัมพูชาแน่นอนครับ เจอ F16 ไปขนาดนี้นะ การรบเราเนี่ยนะครับยุทโธปกรณ์เราเนี่ย เต็มกำลังครับเมื่อคืนเนี่ย คืนนี้นะครับ ผมคิดว่ากัมพูชาเนี่ย ผมคิดว่าระดับกองพันหรือกองพลเนี่ยถึงกับละลายแล้วครับ สำหรับนะครับมี การโพสต์นะครับกับคนที่เขาเคยประสบการณ์เกี่ยวกับกัมพูชามาแล้วนะครับเขาบอกว่านะ ข้อความนี้น่าสนใจว่า ในการรบทุกครั้งนะครับ ทหารกัมพูชาเนี่ยจะพ่ายแพ้เกือบทุกครั้งกับทหารไทยนะครับพ่ายแพ้มาตลอดและทหารไทยนะจะช่วยเก็บนะครับร่างกายของทหารกัมพูชาที่สูญเสียเนี่ยไปส่งคืนเยี่ยงนะครับนักรบ นะครับเอาไปส่งคืนตามแนวชายแดน นะครับนี่คือสปิริต ในคำว่านักรบของทหารไทย และจากนั้นนะครับกัมพูชาจะผลักดัน ประชาชนเขานะที่ได้รับผลนะครับจากสงครามนะไม่ว่าจะมากหรือน้อยเนี่ยเข้ามาตามแนวตะเข็บชายแดน เพื่อที่จะนะครับให้สภากาชาดไทยหรือ คนไทยนะครับที่สงสารเนี่ยช่วยรักษาเขา นะครับ พอเขามีเรี่ยวมีแรงแล้ว พอกัมพูชามีเรี่ยวมีแรงแล้ว ก็เขาก็จะกลับมาแว้งกัดเราอีก นะครับ เข้ามาก่อกวน พอเขามีกำลังเขา มีกำลังเท่าไหร่เขาจะเริ่มรบกับเรา นะครับ ก็เป็นอย่างนี้มาชั่วนาตาปีแล้ว ต่อไปนี้นะครับ เราคนไทยนะ ผมคิดว่านะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย เราไม่ได้ไปเบียดเบียนเขา แต่ถ้าเกิดเราอยู่ร่วมนะครับ ติดตะเข็บชายแดนกับประเทศที่มีลักษณะแบบนี้ ผมแนะนำให้ใช้พรหมทัณฑ์ครับคำว่าพรหมทัณฑ์เนี่ยนะครับ ก็คือการ ลงโทษ ในลักษณะที่ผู้มีจิตใจสูง นะครับ ก็คือ เราไม่คิดจะไปรุกรานเขาไม่คิดจะไปทำร้ายเขาหรอก แต่นะครับเราทำมองไม่เห็นเขา ไม่มีคนกัมพูชาอยู่ในสายตาเราเหมือนไม่มีตัวตนนะฮะ เขาจะเป็นอะไรอย่างไรก็เรื่องของเขา นะครับแผ่เมตตาไปให้แต่ความเมตตาสงสารแต่เราทำเป็นเหมือน นะครับไม่สนใจจะเกิดอะไรขึ้นกับเขามันเรื่องของเขา นะครับเราถือว่าเราดูแลคนของเราดีกว่า พรหมทัณฑ์ครับไม่ติดต่อไม่ค้าขาย ผมไม่เชื่อหรอกครับว่าประเทศเดียวเนี่ย ที่เราจะลงพรหมทัณฑ์เนี่ย จะกระทบกระเทือนเศรษฐกิจหรือประเทศเราจนเราไม่สามารถจะอยู่ได้ผมไม่เชื่อหรอก แต่สิ่งที่เขาทำกับเราแบบนี้มาตรการลงโทษเราไม่ต้องไปรุกรานหรือทำร้ายเขาครับเพียงแต่ว่าเราปล่อยวางและเฉย นะครับซีเกมนะครับต้องขอสนับสนุนนะครับ ท่านรัฐมนตรีกีฬานะ ที่ออกแนวคิดมาว่า จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างนะ ไม่ให้นะครับประเทศนี้เข้ามาร่วมการแข่งขันที่เราเป็นเจ้าภาพ ไม่ใช่การโกรธแค้นนะแต่นะครับเป็นสิ่งที่ชาวไทยรู้สึกบอบช้ำ นะครับกับการสูญเสียประชาชนพลเมืองรวมทั้งเด็กๆของเรา นะครับและนะครับกระแสข่าวการโจมตีบูลลี่การโกหกต่างๆรวมทั้งวีรชนนะครับของเรา นะครับได้สูญเสียไปจำนวนหนึ่ง นะครับเพราะนะครับสิ่งที่กัมพูชาเขาก่อขึ้น และมาโยนความผิดให้กับเรา ดังนั้นครับเราพรหมทัณฑ์ครับเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับเขาไม่ข้องแวะกับเขานะครับ ก็ต้องกราบเรียนนะครับทาง คหบดีพ่อค้านะครับบ้านเรานี่แหละ นะครับผลประโยชน์ทางการค้าการร่ำรวยเงินทองเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ด้วยเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีของความเป็นไทยของเรานะลูกหลานของเรานะครับได้สูญเสียชีวิตไปนะครับ ลูกหลานของเราได้สูญเสียชีวิตไปเด็กนะครับอายุน้อยๆนะ รวมทั้งคุณแม่รวมของเขานะรวมทั้งทหารไทยประชาชนไทยบ้านเรือนพังพินาศเขายิงโรงพยาบาลเรา เขายิงโรงเรียนเราครับ เขายิงเข้ามายังหมู่บ้านเข้ามาถูกบ้านเรือนประชาชนเรา นะครับเขาตั้งใจในการทำเรื่องแบบนี้เราก็ควรลงพรหมทัณฑ์ด้วยการไม่ติดต่อค้าขายนะครับ เราคงอยู่ได้หรอกนะครับจะกี่แสนล้านก็ว่ากันไป นะครับแต่ผลที่มันเกิดขึ้นตามมาเหมือนที่นะครับท่านมาบอกนะว่ากัมพูชาเมื่อเข้มแข็งแล้วก็จะมาแว้งกัดเราเสมอ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงครับ ดังนั้นนะครับผมขอสนับสนุนท่านรัฐมนตรีกีฬานะครับเพื่อความปลอดภัยของนักกีฬากัมพูชาซึ่งคนกัมพูชาหลายคน นะครับก็เป็นคนดีเหมือนกันเหมือนเรานี่แหละ เพียงแต่ว่านะครับเขาอยู่ในประเทศที่กระทำการแบบนี้ก็น่าเห็นใจ แต่ถ้านักกีฬากัมพูชามาแข่งในไทยแล้วเนี่ยนะครับเกิดความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นผลเสียกับประเทศเรามากกว่า ซึ่งเราจะควบคุมยากนะครับปลายปีนี้อันตรายอย่างมากเลยเราควรจะให้เหตุผลกับทางกัมพูชาไปว่าเพื่อความปลอดภัยของนักกีฬาของท่าน นะครับจำนวน 1,500 คนเนี่ยไม่รู้เราจะดูแลทั่วถึงหรือเปล่า เพราะว่าท่านได้กระทำการในการรุกล้ำอธิปไตย และทำให้เราสูญเสียไปจำนวนมาก และในเหตุการณ์ที่เรารับไม่ได้คือการยิงโรงพยาบาลและการทำให้ ชีวิตเด็กผู้บริสุทธิ์ของเราได้สูญเสียไปเพราะการกระทำอันอุกอาจครั้งนี้ นะครับซึ่งผมคิดว่ายังจะมีการดำเนินการต่อนะครับต้องกราบเรียนรัฐบาลช่วยจัดการเกี่ยวกับเรื่อง นะครับสนธิสัญญาทางสงครามซึ่งกัมพูชาทำผิด ชัดเจนครับ ท่านจะฟ้องหรือฟ้องจะมานอนยิ้มนะไปเจรจาเพื่อสันติสันติ สันติของท่านแต่เขาทำเราเนี่ย มันผิดกฎสงครามนะครับผิดกฎสนธิสัญญาของโลก ว่าโดยการสงครามด้วยการยิงโรงพยาบาลยิงโรงเรียนและทำให้ประชาชนพลเมืองของเราผู้บริสุทธิ์เนี่ยรวมทั้งเด็กๆของเราเนี่ยเสียชีวิตนะครับในเซเว่นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่นะครับผิดนะครับต่อกฎของสงครามบนโลกใบนี้นะมันเข้าข่ายอาชญากรรมสงคราม ผู้ที่กระสั่งการคืออาชญากรครับ ดังนั้นเราจะต้องดำเนินการทางด้านกฎหมายนะครับ เราจะต้องทำเรื่องนี้เพิกเฉยไม่ได้นะครับ สำหรับนะครับข่าวคราวนอกจากจะเรื่องซีเกมที่ท่านรัฐมนตรีกีฬาเราเนี่ยนะครับจะไม่ให้พยายามทำเต็มที่ไม่ให้กัมพูชามาร่วมการแข่งขันที่บ้านเรา เพื่อความปลอดภัยของนักกีฬาเขาแล้วนะครับ ก็ยังมีข่าวคราวจาก การแข่งขันนะครับชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรุ่นU23 ปีนะ กลุ่ม G นะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะครับ ได้แก่ประเทศอิรักนะครับได้ ส่งหนังสือยื่นหนังสือนะครับให้กับทาง AFC นะครับว่า ขอนะครับขอให้ AFC เนี่ยเปลี่ยนเจ้าภาพนะครับจากกัมพูชานะเป็นประเทศอื่น นะครับกลุ่ม G จะมีอิรักนะครับโอมานปากีสถานและกัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพนะครับซึ่งประเทศอิรักเนี่ย นะครับยื่นขอเสนอให้กับทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียเนี่ยเปลี่ยนเจ้าภาพนะครับ ไม่น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง สงครามที่เกิดขึ้น หรือนะครับการไม่เห็นด้วยกับกัมพูชาในการกระทำสงครามผมก็ไม่รู้นะ แต่อิรักเนี่ยขอให้เปลี่ยนเจ้าภาพนะครับจะไม่เดินทางมาแข่งในกัมพูชา นี่คือนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็น action ของ ทีมชาติอิรักนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าติดตามนะข่าวนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับเพราะว่าอิรักรู้สึกจะเป็นทีมที่มีโอกาสที่สุดเลยนะครับในกลุ่ม G นะครับ ก็มีโอมานครับที่แข็งแกร่งอีกทีมหนึ่งปากีสถานแล้วก็กัมพูชาที่เป็นเจ้าภาพนะครับ ส่วนกลุ่ม F ของไทยนะครับ มีทีมที่อยู่ร่วมกลุ่มก็คือมาเลเซียเลบานอน แล้วก็มองโกเลียนะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ไทยเราเป็นเจ้าภาพนะครับในกลุ่ม F นะครับในการแข่งขันในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 9 กันยายน 2025 นะครับ การแข่งขันครั้งนี้นะครับ เป็นการแข่งขันที่เป็นทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียแล้วล่ะครับ ที่เราอยู่ร่วมสายกับทีม อย่างมาเลเซีย เลบานอน แล้วก็มองโกเลียเนี่ย ถือว่าเป็นสายที่จะว่าแข็งแกร่งไม่มันก็ไม่ถึงกับแข็งแกร่งนะ ถ้าดูตามฟอร์มตอนนี้นะครับ ผมคิดว่าทีมของโค้ชวังมีโอกาสนะผ่านเข้ารอบสูงมาก นะครับ เจอกับมาเลเซียนะครับ เจอกับเลบานอน ผมคิดว่าไม่น่าจะ เราไม่น่าจะผ่านไม่ได้นะ ผมคิดว่าเราน่าจะผ่านได้ นะครับ เพราะว่าถ้าเกิด เทียบดูแล้วนะครับ เราเพิ่งชนะฟิลิปปินส์ไปนะครับ 3-1 แล้วก็ฟิลิปปินส์เพิ่งชนะมาเลมานะครับ ถ้าเรารักษาฟอร์ม และนะฮะตอนนี้ทีมไทยเรายังเล่นไม่เข้าขาเท่าไหร่ คิดว่าโค้ชวังจะปรับปรุงนะครับ แก้ไขทางด้านฝีเท้า นะครับ ผมคิดว่าเด็กๆเราเนี่ยแน่นอนครับ รอเชียร์กันนะครับ เดือน กันยายนต้นเดือนเลยนะครับเหลือเวลาอีกประมาณเดือนเศษๆนะครับ รายการนี้น่าจะตรงกันนะครับกับการแข่งขันคิงคัพนะครับ ซึ่งเดือนกันยายนจะเป็นช่วง เวลาที่เราจะได้ดูฟุตบอลทั้งทีมชาติชุดใหญ่และU23นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องรอให้กำลังใจโดยเฉพาะน้องU23นะครับ ชุดนี้นะครับ เป็นทีมที่ผมคิดว่านะ เขาตั้งใจนะครับ ทุกคนเลยนักเตะทุกคนตั้งใจน่าสนับสนุนนะครับ น้องๆทุกคนในทีมนี้นะครับ ขอเราชาวไทยช่วยกันให้กำลังใจน้องU23ด้วยนะครับ รวมทั้งโค้ชวังครับ ผมดูโค้ชวังแล้วผม รู้สึกว่าท่านเป็น โค้ชที่มีสปิริตนะ เป็นโค้ชที่น่าชื่นชมนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับที่ได้อันดับ 3 แล้วก็ได้ชัยชนะอย่างงดงามนะครับในคืนนี้ ก็ขอให้แฟนบอลไทยทุกท่านนะครับ รอให้กำลังใจทีมชาติไทยชุดU23น้องๆนะครับในรุ่นเยาวชนของเราที่กำลังอยู่ในโหมดการพัฒนานะครับ ซึ่งผมดูแล้วนะอนาคตผมคิดว่ามี นักเตะที่มีอนาคตดีหลายๆคนครับ ตอนนี้ยังไม่มีบทสรุปนะครับ ยังอยู่ในช่วงพัฒนากันอยู่ ก็ขอให้ติดตามและให้กำลังใจทีมชาติไทยชุดU23ชุดนี้ของเราด้วยนะครับ
ไม่ใช่เทคนิคฟุตบอล แต่ถ้าอยากจะต่อกรกับชาวโลกไม่เสี่ยงโชคกลางวิถีฟุตบอลสากลของเราระบบนิเวศบอลไทยยังไม่ก้าวไกลไร้ระเบียบวินัยหัวใจ ยังไม่สมบูรณ์ไม่เกื้อหนุนนำชัยช้างศึกยังเหลวไหลไม่สมบูรณ์ ข้อที่หนึ่งเจแปนเวแกขาดสร้างทีมนโปยังทรนงองอาจหวานกล้ามันไปทั่วโลกก็ติดเกี่ยวมาทำเป็นทีมชาติที่องอาจสามารถเกรียงไกร ข้อที่สองพัฒนาภายในต้องในต้องแยกส่วนจากทีมชาติชุดใหญ่ไม่เกี่ยวข้องเกี่ยวดองว่าเด็กใครปิดประตูสร้างเทคนิคแพ้ชัดๆให้เด็กไทยเพื่อบินไปสร้างวิชั่นใหม่ ในต่างแดนข้อที่สามคือสร้างโค้ชผู้ชำนาญรู้หลักการสมัยนิยมเทคนิคพื้นฐานเกี่ยวกับทำให้เด็กไทยชำนาญอย่างสากลให้เด็กเว่าเพื่ออบรมเพาะบ่มเยาวชนไทยรู้จักหนทางไปสู่หนทางสากลเพื่อหมุนวนกลับไทยในการพัฒนาข้อที่สี่ประชาสัมพันธ์สร้างปัญญาให้รู้ทัน การเปลี่ยนแปลงในโลกแห่งการขันแข่งเพื่อรวมแรงในครอบครัวแห่งฟุตบอลไทย คือแก้วสี่ประการต้องแก้ส่วนการทำงานอย่างจริงใจต้องรับทำทันที เพราะทุกนาทีทุกชาติบนโลกใบนี้เขาทิ้งห่างเขานี่เราพวกเจ้าไปแสนไกลเพื่ออนุชนเพื่อผลแห่งการพัฒนาจะกลับมาเปิดฟ้า ด้วยแรงศรัทธาแรงกล้าแห่งครอบครัว ฟุตบอลไทย ฟุตบอลไทย